เร็จลุล่วงแล้วโดยเหลือประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพราะนั้นก็ได้ส่วนหนึ่งที่อาจารย์ลักษณ์ได้แนะนำชักชวนญาติโยมมาทั้งตลอดทั้งปีนี้นะก็ไม่ที่อนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งก็วัดบัวขวัญก็ได้เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาอีกส่วนหนึ่งอีกเยอะเลยทีเดียวพระอุโบสถหลังใหม่ของวัดบัวขวัญจะได้สำเร็จลุล่วงตามเจตนานะแล้วก็คงจะไม่ช้าไม่นานจะคงไปอีกสักสองปีสามปีข้างหน้านี้จะได้ปิดทองฝังลูกนิมิตกันเพราะนั้นก็ชักชวนเชิญชวนโยมมาร่วมกันทุกๆรายการนะโยมนะก็ขออนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนี้นะพระอาจารย์ลักษณ์ เรขานิเทศจองเป็นเจ้าภาพถวายผ้าพระกฐินพระราชทานในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ตั้งเจตนาเขาไว้ว่าจะถวายกฐินทำเป็นกฐินร้อยล้านบาทว่างั้นเถอะนะพระอาจารย์ลักษณ์ตั้งเจตนาเขาไว้งั้นเพราะนั้นก็ขออนุโมทนาญาติโยมทุกคนทุกท่านที่อาจารย์ลักษณ์เขาจะตั้งตู้รับบริจาคตั้งแต่บัดนี้นะไปจนถึงปีห้าเจ็ดนะเพื่อจะรวบรวมให้ได้ร้อยล้านดังที่เจตนานะในในส่วนของวัดบัวขวัญนะโยมที่ในส่วนที่เป็นศูนย์วัตถุมงคลของวัดบัวขวัญนั้นนะส่วนหนึ่งก็เป็นของวัดก็ปัจจัยที่ได้นั้นนะก็รวบรวมส่วนหนึ่งก็ถวายวัดบัวขวัญนั่นแหละแล้วก็ส่วนต่อๆไปก็ไปสมทบถวายวัดต่างๆนะเพราะนั้นก็ขออนุโมทนานะโยมที่มาเช่าวัตถุมงคลที่ศูนย์วัตถุมงคลของวัดบัวขวัญจะเป็นวัตถุมงคลของวัดอื่นๆก็มีด้วยนะเพื่อจะมาตั้งเป็นศูนย์รวมเพราะว่าวัดบัวขวัญนี่เป็นจุดศูนย์กลางที่ใกล้กรุงเทพมหานครนะเป็นส่วนของภาคกลางตรงนี้ญาติโยมก็จะมาสะดวกกว่าไปต่างจังหวัดเพราะนั้นก็เชิญชวนชักชวนโยมมาบูชาวัตถุมงคลเพื่อให้เป็นสิริมงคลกับตัวเองและครอบครัวนะเพื่อความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเพื่อความเป็นสิริมงคลนะก็ขออนุโมทนาทุกคนทุกท่านเป็นอย่างยิ่งนะทางวัดบัวขวัญรับรู้รับทราบแล้วก็เป็นผู้ ดำเนินการให้ทุกๆอย่างนะก็ขออนุโมทนา
ทั้งหมดนี้นะคะก็คือดวงชะตานะคะประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในทุกๆด้านเลยของคุณผู้ชมที่เกิดในราศีเมษ โดยอาจารย์ลักษณ์ เรขานิเทศก็จะเห็นได้ว่าเป็นปีที่น่าสนใจ เพราะว่าจะมีทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดี มีเรื่องที่จะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ แล้วก็เป็นช่วงที่จะต้องเผชิญกับวิบากกรรมด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณผู้ชมทางบ้านที่ชมรายการอยู่เนี่ยนะคะ หาโอกาสไปทำบุญนะคะ ตามที่อาจารย์ลักษณ์แนะนำทั้งการทำบุญโดยการไปไหว้พระตามสถานที่ต่างๆ หรือว่าการจะมีวัตถุมงคลที่ระลึกนะคะ ติดตัวประจำตนก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จะส่งเสริมให้ดวงชะตาของคุณเนี่ยเป็นไปในทางที่ดีแล้วก็ผ่านพ้นจากเรื่องร้ายๆได้เป็นอย่างดีนะคะ ก็จบไปแล้วค่ะสำหรับดวงชะตาชาวราศีเมษแก้วก็ขอรับสายคุณผู้ชมทางบ้านที่เกิดในราศีเมษนะคะ ตอนนี้มีสายเข้ามาแล้วด้วย สวัสดีค่ะคุณโส
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณโสโทรจากจังหวัดไหนคะ
จังหวัดตรังค่ะ
จังหวัดตรังนะ คุณโสตามวันเวลาตามวันเดือนปีเกิดที่คุณโสให้มาคือวันที่ห้าพฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ นะคะ
ค่ะวันศุกร์ค่ะ
ก็เกิด อะไรนะคะ
วันศุกร์ วันศุกร์ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะวันศุกร์ค่ะ ก็เป็นคนเกิดราศีเมษในเหมือนในวันนี้ที่แก้วเอาคลิปมาให้คุณโสได้ชมเลย
ค่ะ
เอาเป็นว่าคุณคุณโสถามคำถามก่อนเลยค่ะ ว่าอยากจะให้แก้วพยากรณ์เรื่องอะไร
เรื่องความรักค่ะจะเจอเนื้อคู่ไหม
เรื่องความรักใช่ไหมคะว่าจะเจอเนื้อคู่ไหมคือแน่นอนนะคะคุณโสว่าในช่วงจังหวะระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่จะมีใครบางคนผ่านเข้ามาหรือว่ามีเกณฑ์ที่จะได้เจอใครแหละแต่นับตั้งแต่วันที่เจ็ดกันยายนเป็นต้นไปเนี่ยนะคะคือเจ็ดกันยายนที่ผ่านมาบวกไปอีกสองปีกว่าๆเนี่ยตามดวงชะตาคุณโสเนี่ยอายุสี่สิบห้าปีแล้วล่ะเพราะฉะนั้นมันเป็นช่วงขวบปีที่จะเรียกได้ว่าสองปีเลยก็ว่าได้ที่เรื่องความรักไม่ค่อยดีนักนะคะควรเอาความสำคัญไปให้กับเรื่องงานแต่เนื้อคู่เนี่ยจะมีปรากฏตามดวงชะตาของคุณโสเลยเนี่ยคือประมาณปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คือตอนนั้นเนี่ยคุณโสจะได้เจอกับคนที่ดีเป็นคนดีจริงๆแล้วก็รักคุณโสจริงๆแล้วก็เป็นคนที่จะทำให้ชีวิตของคุณโสมีความสุขแต่ว่าจากนี้ไปอีกสองปีเนี่ยแก้วอยากให้คุณโสเนี่ยอยู่เป็นโสดไปก่อนแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจทำงานเนี่ยมันจะโอเคกับดวงชะตาของคุณโสมากกว่าเพราะว่าตามดวงของคุณเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณทำงานหรือว่าตั้งใจเกี่ยวกับเรื่องงานเนี่ยคุณจะเป็นคนหาเงินเก่งนะ
อืมค่ะ
คุณคุณโสฟังอยู่นะคะ
ค่ะค่ะฟังอยู่ค่ะ
แต่ว่าถ้าถามถึงเรื่องคู่เนี่ยจากนี้ไปอีกสองปีกว่าๆเนี่ยมันยังไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักถ้าเกิดมีใครเข้ามาถ้ามีใครเข้ามาในช่วงนี้มันก็จะเป็นคู่เวรคู่กรรมมากกว่าคู่รักที่จะทำให้คุณมีความสุขเป็นคู่ที่จะทำให้คุณมีความทุกข์แล้วก็ไม่สมหวังสมมุติว่าถ้าเกิดคุณโสเกิดตกลงปรงใจคบกับใครในช่วงปีสองปีนี้มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ยั่งยืนเพราะฉะนั้นตามดวงของคุณโสเองด้วยนะคะก็อยากจะแนะนำให้เข้าสู่กลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก่อนพอผ่านช่วงนั้นไปอีกหนึ่งปีเนี่ยถึงจะเป็นช่วงที่เหมาะกับการที่จะลงเอยกับใครแล้วก็จะทำให้คุณมีความสุขนะ
ค่ะค่ะค่ะ
แล้วตอนนี้คุณโสเป็นยังไงบ้างดีกว่าต้องถามว่าเป็นยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องความรักคุณมีใครเข้ามาหรือยังหรือว่าจริงจังกับใครหรือยัง
ยังยังยังไม่มียังไม่มีค่ะ
ถ้ายังไม่มีอยากให้รอจนถึงปีห้าแปดนะคะคุณโส
ค่ะค่ะค่ะ
นะคะขอบคุณนะคะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสำหรับชาวราศีเมษนะคะที่อยากจะมีความรักที่มีความสุขเนี่ยในช่วงจากนี้ไปเมื่อสักครู่นี้ที่ได้ชมอาจารย์ลักษณ์แนะนำไปเนี่ยนะคะก็อย่างแรกเลยเนี่ยนะคะคุณผู้ชมควรจะหาโอกาสไปไหว้พระตรีมูรติค่ะพระตรีมูรติเนี่ยนะคะเป็นเทพเจ้าแห่งความรักค่ะเป็นเทพเจ้าที่จะทำให้คุณโดนบันดาลให้คุณเนี่ยมีความสมหวังในความรักนะคะก็มีที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะหรือว่าจะไปไหว้พระตรีมูรติที่วัดบัวขวัญพระอารามหลวงก็ได้หรือว่าในระยะอันใกล้นี้เนี่ยนะคะในช่วงปีหน้าประมาณช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยก็จะมีการเททองหล่อ
ค่ะ
มีการสร้างองค์พระตรีมูรติโดยอาจารย์ลักษณ์ เรขานิเทศนะคะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมที่เกิดในราศีเมษแล้วอยากจะสมหวังในเรื่องความรักก็หาโอกาสนะคะไปร่วมหล่อร่วมสร้างตอนนี้ก็น่าจะเปิดโอกาสให้คุณผู้ชมได้เขียนแผ่นทองร่วมสร้างแล้วนะคะก็ลองเดินทางไปที่วัดบัวขวัญค่ะไปเขียนแผ่นทองเรื่องความรักก็จะสุขสมหวังนะคะแก้วขอปิดท้ายช่วงที่สองด้วย เอส เอ็ม เอส ของคุณผู้ชมที่เกิดในราศีเมษอีกท่านหนึ่งเหมือนกันนะคะเป็นคุณผู้ชมทางบ้านนะคะชื่อน่ารักค่ะคุณหวาหวานะคะเกิดวันที่ สิบสี่ เมษายนนะคะปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยสามสิบเอ็ด ค่ะ อายุ ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้นเอง ตามช่วงวันที่เกิดนะคะ ที่คุณหวาหวาให้มาเนี่ยก็เกิดตรงกับราศีเมษพอดี คุณหวาหวาถามเรื่องความรักค่ะ เรื่องความรักก็เหมือนคุณโสเมื่อสักครู่นี้เลย จากนี้ไปอีก สอง ปีกว่าๆคงยากนะคะ ที่จะมีการลงเอยหรือถ้าเกิดคิดจะคบใครหรือมีใครเข้ามาในช่วงนี้มันก็เป็นตัวปลอม ยังไม่ใช่ตัวจริง ถ้าเกิดว่า คิดจะลงเอยจริงๆคงจะนำคงจะนำพามาซึ่งการเลิกราหรือว่าหย่าร้างในช่วงระยะเวลาอันใกล้แล้วตามดวงจริงๆแล้วดวงคุณหวาหวาเนี่ยอายุยังน้อยอยู่นะคะ แก้วก็อยากจะแนะนำให้เขาไปเรียนหนังสือ ไปเรียนเพิ่มเติมนะคะ อาจจะเรียนดาวอังคารเด่นนะคะ ดาวอังคารได้ตำแหน่งที่ดีมากเลยนะ ก็น่าจะไปเรียนทางด้านสายช่างนะคะ หรือว่างานที่เกี่ยวข้องกับการช่างต่างๆ ช่างต่างๆ นี้ทำได้หมดเลย หรือว่าจะเป็นเกี่ยวข้องกับการเงิน ด้านอสังหาริมทรัพย์นี่ก็ถือว่าเป็นไปตามดวงแล้วก็ทำได้ดี แต่ว่าเรื่องความรักอยากให้พักไปสัก สอง ปีนะคะ อายุยังน้อยอยู่ดวงนี้มีเสน่ห์ไม่เป็นไรหาได้อยู่แล้ว ก็เป็นกำลังใจให้กันละกันนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือช่วงที่ สอง คือช่วงฟันธง ดอท คอม ปิดท้ายนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชม ฟังเสียงของอาจารย์ลักษณ์เมื่อสักครู่เป็นภาพรวมดวงชะตาตลอดทั้งปี ห้าสิบหก เนี่ยแล้วยังไม่จุใจนะคะ อยากจะฟังเสียงของอาจารย์แบบเป็นรายสัปดาห์เจาะลึกในรายสัปดาห์เลยว่าแต่ละสัปดาห์ดวงชะตาจะเป็นยังไงนะคะ คุณผู้ชมก็โทรเข้าไปได้ค่ะที่หมายเลข หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 หก สอง หนึ่ง ค่ะ อาจารย์ลักษณ์ฟันธงดวงชะตา สิบสอง ราศีให้ประจำทุกๆสัปดาห์นะคะ หรือว่าคุณผู้ชมจะโทรเข้าไปรับการพยากรณ์สดจากทีมงานโหรฟันธงนะคะ ที่เบอร์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 ศูนย์ ศูนย์ สี่ ก็ได้เหมือนกันค่ะ จะมีนักพยากรณ์ประจำการเหมือนกับแก้วแบบนี้ แต่ว่าจะพยากรณ์ให้คุณผู้ชมได้ละเอียดมากกว่านี้นะคะ ก็ลองโทรเข้าไปค่ะ แล้วช่วงสุดท้ายนะ ในช่วงที่ สาม ก็พลาดไม่ได้ช่วงฟันธงมหาเศรษฐีติดตามเรื่องหนังสือดวงชะตาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ อย่าเพิ่งไปไหนค่ะ พบกับแก้วช่วงหน้าค่ะ
Movie Home Video ขอเสนอสุดยอดภาพยนตร์จีนประวัติศาสตร์ ขงจื้อ บรมครูนักคิดนักวิชาการ และนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ ผู้รอบรู้ที่โด่งดังไปทั่วหล้า ผู้ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค ผู้เปี่ยมไปด้วยอุดมการณ์ จนได้รับการแต่งตั้งเป็นเสนาบดีในแคว้นลู และได้เขียนตำราซุนชิว เพื่อเผยแพร่ให้ความรู้ต่อชนรุ่นหลังต่อไป ขงจื้อ ขงจื้อจำหน่ายแล้ววันนี้ในรูปแบบ วี ซี ดี
Mix Major ชวนคุณพบกับภาพยนตร์ต่างประเทศในทุกรูปแบบความบันเทิง เริ่มต้นความมันไปกับภาพยนตร์แนวแอคชั่นกับ Action Movie Zone ผ่อนคลายอารมณ์กับภาพยนตร์แนวดราม่าและคอมเมดี้ในช่วง Happy Time หนังดี Mix Major ความมหัศจรรย์ของคนรักหนัง พบกับภาพยนตร์สุดโปรดที่หลากหลายประเภทพร้อมเสิร์ฟแบบไม่มีขีดจำกัด หมุนเวียนสับเปลี่ยนมาสร้างความเพลิดเพลินให้กับคุณทุกวัน ส่งท้ายวันด้วย Thriller Mix Major พบกับภาพยนตร์เขย่าวขวัญสั่นประสาท กับความกลัวที่จะฝังตรึงลึกลากลงสู่หัวใจของคุณ ในช่วงเวลาที่ทุกคนหลับใหล แต่คุณจะหลับไม่ลง Mix Major ความบันเทิงในรูปแบบ Big Cinema ในบ้านคุณ
ตรีมูรติ ความยิ่งใหญ่แห่งตำนานเทพทั้งสามองค์ พระพรหม พระศิวะ พระนารายณ์ เทพแห่งการสร้างการทำลายและการรักษา รวมกันเป็นหนึ่ง กลายเป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดพระองค์เดียว พบกับเทพศักดิ์สิทธิ์ที่แสดงปาฏิหาริย์ให้แก่โลกมวลมนุษย์ได้ในตรีมูรติ ให้เสียงพากย์โดยอินทรีหาชมได้แล้วในรูปแบบ วี ซี ดี วันนี้ทั่วประเทศ
สนับสนุนโดยสถาบันพยากรศาสตร์ สถาบันโหรชั้นนำของประเทศที่มีบุคลากรที่มีชื่อเสียงและคุณภาพ โทร ศูนย์ สอง เก้า สาม แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า ถึงหก
ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ ช่วงฟันธงมหาเศรษฐีนะคะสำหรับในช่วงนี้แก้วก็มีเรื่องดีๆจะมาประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมทางบ้านได้ทราบ ก่อนจะเข้าสู่เรื่องของหนังสือประจำปีนะคะ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ของอาจารย์ลักษณ์ก็ถ้าคุณผู้ชมติดตามรายการนะคะ ก็จะทราบว่าตั้งแต่เปิดรายการมาเนี่ยแก้วจะเปิดรายการด้วยเรื่องของฤกษ์งามยามดีประจำสัปดาห์ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับฤกษ์งามยามดีเนี่ยนะคะ แก้วก็นำมาจากหนังสือปฏิทินโหรค่ะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยสถาบันพยากรศาสตร์ คุณผู้ชมที่มีหนังสือคู่มือเล่มนี้อยู่ในมือเนี่ยก็จะทราบเกี่ยวกับเรื่องของฤกษ์งามยามดีทั้งหมดเลย เป็นฤกษ์งามยามดีในแต่ละวันรวมถึงรายละเอียดต่างๆ แล้วก็ในหนังสือเล่มนั้นอ่ะอาจารย์ลักษณ์ก็จะมีฟันธงสรุปของ สิบสอง ราศีเนี่ยเป็นรายเดือนแต่ละเดือนไปให้ด้วยนะคะ แต่ก็กำลังจะหมดปีแล้ว แก้วก็เลยนำหนังสือปฏิทินโหรนะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ มาให้คุณผู้ชมได้ดูโฉมหน้านะคะ ว่าตอนนี้หนังสือปฏิทินโหรปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยสถาบันพยากรศาสตร์ได้ออกวางให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ได้จับจองเป็นเจ้าของแล้ว แต่ว่าไม่ได้มีวางขายทั่วไปนะคะ คุณผู้ชมที่อยากได้หนังสือปฏิทินโหรของปีหน้าเนี่ยจะต้องโทรสั่งซื้อโดยตรงค่ะที่สถาบันพยากรศาสตร์นะคะ ที่หมายเลขนะคะ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง ห้า เก้า สอง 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 หรือว่า ศูนย์ สอง ค่ะ เก้า สาม แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า ถึง หก นะคะสำหรับหนังสือปฏิทินโหรนะคะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็จะมีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ นี่ให้ทีมงานเอาให้ดูเลยนี่นะคะเป็นอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมก็จะพบกับข้อมูลดีๆเหมือนกับปีที่แล้วเลยหนังสือจะเล่มใหญ่กว่าปีที่แล้วเล็กน้อยนะคะสำหรับข้อมูลด้านในก็จะมีทั้งเรื่องของฤกษ์งามยามดีอย่างละเอียดมีกำหนดการกิจกรรมบุญของอาจารย์ลักษณ์อย่างละเอียดรวมถึงมี สรุปนะคะดวงชะตาของแต่ละราศีประจำเดือนเอาไว้ด้วยรวมถึงข้อมูลที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าในแต่ละเดือนเนี่ยนะคะจะมีเรื่องของสุดยอดดวงฤกษ์ก็คือฤกษ์งามยามดีที่ดีที่สุดประจำเดือนนั้นๆซึ่งอาจารย์ลักษณ์ก็ได้จัดข้อมูลเอาไว้ให้ในหนังสือเล่มนี้นะคะราคาเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองค่ะโดยที่คุณผู้ชมนะคะโทรสั่งซื้อหรือสั่งจองนะคะหรือว่าทำการโอนเงินเนี่ยได้โดยตรงถึงสถาบันพยากรศาสตร์ตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่หน้าจอในขณะนี้ได้เลยนะคะก็รีบจับจองเป็นเจ้าของเลยคุณผู้ชมจะไม่พลาดเรื่องของฤกษ์งามยามดีหรือว่าเรื่องดีๆที่ จะบอกกล่าวให้กับคุณผู้ชมได้ว่าในวันนั้นๆเนี่ยควรจะทำกิจกรรมอะไรถึงจะเป็นการเสริมมงคลให้คุณผู้ชมได้รับความสำเร็จนะคะนี่ก็คือเรื่องของปฏิทินโหรแล้วก็แก้วไม่รอช้าเลยละกันค่ะแก้วขอเข้าสู่เรื่องของหนังสือนะคะดวงชะตาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก วันนี้พูดถึงราศีเมษก็โฉมหน้าค่าตาหนังสือก็ออกมาแล้วนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ เกิดในราศีเมษค่ะก็นี่เลยคือโฉมหน้าของหนังสือของคุณนะคุณเกิดในราศีเมษแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะหนังสือยังไม่ได้ออกวางจำหน่ายนะคะเพราะว่าอยู่ในขั้นตอนกระบวนการทำค่ะตอนนี้อาจารย์ลักษณ์กำลังเร่งจัดทำหนังสือเพื่อให้คุณผู้ชมได้อ่านนะคะครบทั้งสิบสองราศีแต่ว่าวันนี้แก้วเอาเฉพาะในส่วนของคุณผู้ชมที่เกิดในราศีเมษมาให้ได้ดูก่อนแล้วก็จะไล่ไปในแต่ละราศีเป็นสัปดาห์ไปนะคะแต่มีสิทธิพิเศษค่ะที่รีบเอามาบอกในวันนี้เพราะว่าคุณผู้ชมนะคะที่สั่งจองหนังสือดวงชะตาสิบสองราศีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะสั่งจองภายในวันที่ห้ามกรานะคะภายในวันที่ห้ามกราคุณผู้ชมจะได้มงคลวัตถุจากอาจารย์ลักษณ์แบบจุใจเลยอย่างแรกก็คือเป็นพระผงประจำราศีเกิดนะคะและอย่างที่สองก็คือคุณผู้ชมจะเลือกได้ค่ะว่าจะรับเป็นมงคลที่ระลึกเป็นพระสมเด็จแสนหรือว่าพระเศรษฐีนวโกฏนะคะซึ่งจะจัดส่งฟรีสำหรับคุณผู้ชมที่ สั่งจองนะคะเข้ามาก่อนภายในวันที่ห้ามกราคมโดยคุณผู้ชมนะคะสามารถสั่งจองหรือว่าติดต่อสอบถามรายละเอียดได้โดยตรงที่สถาบันพยากรศาสตร์ค่ะ ศูนย์ สอง เก้า สาม แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า ถึง หก ศูนย์ สอง นะคะ ห้า หนึ่ง ห้า เก้า สอง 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 หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก สี่ สอง สี่ เจ็ด นะคะแก้วย้ำเลยนะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมเนี่ยจะพลาดสิทธิดีๆที่อาจารย์ลักษณ์ได้จัดเอาไว้ให้นะคะว่าต้องสั่งก่อนวันที่ห้ามกราคมนะคะ คุณจะได้วัตถุมงคลที่ระลึกแบบจุใจเลยเทวดาพระผงประจำวันเกิดนี้ได้แน่นอนประจำราศีเลยส่วนอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคุณเลือกเอาค่ะระหว่างพระสมเด็จแสนหรือว่าพระเศรษฐีนวโกฏเรียกได้ว่าได้ทั้งหนังสือแล้วก็ได้มงคลวัตถุที่ทำให้คุณรวยรับทรัพย์ตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เลยนะคะแล้ววันนี้ค่ะแก้วก็เอาพระผงนะคะมาให้คุณผู้ชมได้ดูก็ถือโอกาสโชว์เป็นแต่ละราศีไปเลยก็แล้วกันนะคะเริ่มจากคุณผู้ชมที่เกิด ในราศีเมษก่อนเลยค่ะ ราศีเมษนะคะ พระผงที่จะมอบให้ฟรีในหนังสือดวงชะตาฟันธงสิบสองราศีจะเป็นเทวดาพระอังคารนะคะสำหรับเทวดาพระอังคารเนี่ยจะเป็นเทวดาประจำคุณที่คุณผู้ชมที่เกิดในราศีเมษและราศีพิจิกนะคะนี่คือหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมที่เกิดในราศีเมษหรือราศีพิจิกได้หนังสือไปก็จะมีพระผงเทวดาแบบนี้ไปพร้อมกับหนังสือฟรีด้วยค่ะอาจารย์ลักษณ์จัดเอาไว้ให้นะคะแล้วต่อไปแก้วจะเริ่มจากเทวดาพระอาทิตย์ก็แล้วกันนะคะไล่เรียงไปเรื่อยๆค่ะต่อมานะคะนี่ก็คือเป็นพระผงนะคะเทวดาพระอาทิตย์ค่ะที่ จะเป็นพระประจำเทวดาประจำราศีสำหรับคุณผู้ชมที่เกิดในราศีสิงห์นะคะ ต่อมานะคะเป็น เทวดาพระจันทร์นะคะเทวดาพระจันทร์ก็จะเป็นของคุณผู้ชมที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎค่ะ เทวดาพระอังคารก็บอกไปแล้วนะคะคุณผู้ชมที่เกิดในราศีเมษหรือหรือราศีพิจิกนะคะต่อมาก็คือพระผงเทวดาพระพุธค่ะเทวดาพระพุธทรงช้างเนี่ยนะคะจะเป็นเทวดาประจำวันเกิดของคุณผู้ชมที่เกิดในราศีมิถุนและคุณผู้ชมที่เกิดในราศีกันนะคะ ต่อมาค่ะ เทวดาพฤหัสบดีทรงกวางทองนะคะ สำหรับเทวดาพฤหัสบดีทรงกวางทองค่ะจะเป็นเทวดาประจำราศีของคุณผู้ชมที่เกิดในราศีธนูค่ะและคุณผู้ชมที่เกิดในราศีมีนนะคะ เทวดาพระศุกร์ทรงโคค่ะสำหรับเทวดาพระศุกร์ทรงโคนะคะก็จะเป็นเทวดาประจำราศีของคุณผู้ชมที่เกิดในราศีพฤษภและคุณผู้ชมที่เกิดในราศีตุลนะคะ ต่อมาค่ะ เทวดาพระเสาร์ทรงพยัคฆ์หรือว่าเทวดาพระเสาร์ทรงเสือนะคะเป็นเทวดาประจำราศีสำหรับคุณผู้ชมที่เกิดในราศีมังกรค่ะ และสุดท้ายนะคะ เทวดาพระราหูทรงครุฑนะคะเทวดาพระราหูทรงครุฑจะเป็นเทวดาประจำราศีเกิดของคุณผู้ชมที่เกิดในราศีกุมนะคะนี่ก็คือทั้งหมดเลยที่แก้วนำมาฝากให้กับคุณผู้ชมนะคะสำหรับพระผงเนี่ยนะคะจะเป็นพระผงที่อาจารย์ลักษณ์เนี่ยนะคะได้ทำพิธีในการปลุกเสกนะคะทั้งในวันลอยกระทงที่ผ่านมารวมถึงในวันที่สิบธันวาคมที่ผ่านมาคือวันที่ดาวราหูยกย้ายทำพิธีเรียกได้ว่าปลุกเสกใหญ่เลยนะคะเพื่อเป็นของขวัญนะคะให้กับคุณผู้ชมที่สั่งซื้อหนังสือดวงชะตาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะส่วนคุณผู้ชมที่บอกว่าอาจารย์แล้วนอกจากเนื้อผงแล้วเนี่ยจะมีเนื้ออย่างอื่นไหมที่อาจอยากอาจจะอยากเอาไปเลี่ยมขึ้นคอนะคะเดี๋ยวให้ทีมงานจับด้านหน้านี้นะคะก็จะเป็นเทวดานะคะประจำวันเกิดนะคะเนื้อทองแดงนะคะนี่คือขนาด หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรเท่ากันนะคะเท่ากับเนื้อพระผงเมื่อสักครู่สำหรับรายได้นะคะในการเช่าบูชาเทวดาประจำวันเกิดเนี่ยนะคะจะเป็นรายได้ในการร่วมสร้างอุทยานเทพหอประวัติศาสตร์โหรนะคะแต่ว่าสำหรับเนื้อทองแดงแบบนี้เนี่ยจะมีอยู่สองขนาดขนาดนี้ก็คือขนาด หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรเท่ากับพระผงส่วนอีกขนาดนึงเนี่ย สองจุดห้า เซนติเมตรเดี๋ยวแก้วจะค่อยๆนำมาให้ดูในสัปดาห์หน้านะคะเพราะว่าในสัปดาห์นี้ก็เต็มพื้นที่แล้วนะคะทั้งหมดเนี่ยก็เป็น สิ่งที่อาจารย์ลักษณ์เนี่ยตั้งใจมอบให้คุณผู้ชมทางบ้านรับปีใหม่ทั้งคลิปประจำราศีของแต่ละราศีรวมถึงวัตถุมงคลที่น่าสนใจนะคะ คุณผู้ชมเนี่ยนะคะสามารถสอบถามรายละเอียดนะคะ เพิ่มเติมได้ที่สถาบันพยากรศาสตร์นะคะก็ย้ำเบอร์โทรอีกครั้งหนึ่ง ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง ห้า เก้า สอง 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 ศูนย์ สอง เก้า สาม แปด สอง หนึ่ง ห้า ถึง หก ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก สี่ สอง สี่ เจ็ด หรือว่าจะติดตามรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะฟันธง ดอท คอม ค่ะ หรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ลักไลฟ์ นะคะ ส่วน วัตถุมงคลเนื้อพิเศษเนื้อโลหะสวยๆแบบนี้นะคะ เนื้อทองแดงเนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ หรือว่าไปเช่าบูชาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พระดีร้อยแปด ดอท คอม นะคะสำหรับเว็บไซต์พระดีร้อยแปดเนี่ยจะเป็นเว็บไซต์ที่ได้รับการรับรองจากสถาบันพยากรศาสตร์นะคะ ก็มีเรื่องมงคลเกี่ยวกับเทวดาประจำวันเกิดเป็นบทความรวมถึงมีเทวดาวันเกิดให้ประจำราศีเกิดประจำวันเกิดให้คุณผู้ชมได้เช่าบูชาด้วยนะคะ และสุดท้ายนะคะ คุณผู้ชมที่อยากจะติดต่อสื่อสารกับแก้ว หรือว่าอยากจะ รับอ่านอ่านคำพยากรณ์แบบฟรีๆ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แก้วนพเก้านะคะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของแก้วกับรายการฟันธงวาไรตี้แล้วนะคะ คุณผู้ชมที่เกิดในราศีพฤษภก็ติดตามได้ในสัปดาห์หน้าแก้วไม่พลาดเลยที่จะนำข้อมูลดีๆแบบนี้มาให้คุณผู้ชมแบบจุใจเหมือนกัน ติดตามชมรายการฟันธงวาไรตี้และพบกับแก้วนพเก้าได้นะคะ ทุกวันจันทร์ค่ะเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีสำหรับวันนี้หมดเวลาของแก้วแล้วนะคะ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ